อ้วน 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 อ้วนเห็นถุงปลาตกใจ อ้วนเห็นถุงปลา เอาปลามาปล่อยครับ เอาปลามาปล่อย จะปล่อยปลา ปล่อยพันธุ์ปลา นะ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็เก้เก้กังกังกลัว กลัวมาก ตกใจ ตกใจ ส่วนไอ้ตัวอยู่ข้างบนก็เห่าจังเลย ไปดูดิอ้วนมีอะไร อ้วนมีอะไร ไปดูดิอ้วน อ้วนคืออะไรอ้วน คืออะไรอ้วน <laughs> อ้วนคืออะไร อ้วนคืออะไร ไปดูดิ ลุงไปดูดิอ้วนคืออะไร คืออะไรอ้วน อ้วนคืออะไรอ้วน อ้วนมันคืออะไรอ้วน อ้วนมันคืออะไร อ้วนมันคืออะไรอ้วน เอ๊ะ อ้วน เอ๊ะ มันหยังอ้วน มันหยังอ้วน อ้วน อ้วนมันหยัง ไปเบิ่งดูอ้วนมันหยัง มานี่ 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 มานี่มา อ้วนมา ตายด้วยนะครับ ถุงแตก ถุงแตกมาหนึ่งถุงนะครับ ตายมาเท่าไหร่กี่ตัววะนี่วะ ช่างมันเถอะ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนบอกว่าคืออะไรพ่อ อะไร เห่าอะไร โอเคนะครับ เดี๋ยวปล่อยปลาก่อนนะ ไอ้พวกนั้นก็เห่าเหลือเกิน แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ มีปลา เดี๋ยวบอกก่อน มีปลาสลิด ปลาตะเพียน แล้วก็ปลานิลนะครับนะ ปลาตะเพียนตายนะครับ เนี่ยมันแตก ถุงมันแตกในรถนะครับนะ ถุงแตกนะครับ โอเคนะครับนะ สวัสดีครับ